สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายเอื้อการขวัญศรีสุด
ดิฉันนางสาวกสุดาเชรัต
วันนี้พวกเราจะมาจำลองเหตุการณ์ยกตัวอย่างการเจรจาต่อรองเหตุการณ์ที่ร่วมมือกันนะครับ โดยเหตุการณ์ระหว่างไนท์และแคทนะครับ โดยไนท์กับแคทต้องการใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของทั้งสองก็เลยตกลงกันไม่ได้นะครับ ว่าจะให้รถมอเตอร์ไซค์ใครไป ก็ทั้งสองก็เลยมาเจรจาต่อรองกันว่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปให้ใครนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ไปซื้อของดีกว่า
ไหนจะเอารถไปไหนเราต้องรีบใช้ของในรถต้องได้เราด้วยร้านค้าของเราอยู่ไม่ไกล
เราว่ารถเนี่ยต้องได้เรามากกว่านะ เพราะว่า ร้านของเธออยู่ไม่ไกลอ่ะของเราอ่ะมันไกลกว่า เราว่าแบบ รถมันต้องได้เรามากกว่าหรือเปล่า
มานั่งคุยกันก่อนสิ
เธอจะไปซื้อของใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเอางี้ละกัน ระหว่างทางอ่ะ ทางไปซื้อของของแคทกับของเราอ่ะมันอยู่ทางเดียวกัน เดี๋ยวระหว่างทางอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะกลับ ขับรถเดี๋ยวไปซื้อให้
โอเคแต่นายต้องรีบเอามาให้เรานะเพราะเราต้องรีบใช้ของจริง
ได้เดี๋ยวแคทอะส่งมาใน Messenger เราก็ได้เดี๋ยวเราขับรถกลับไปซื้อให้
ๆได้เลย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังค่ะ การเจรจาวันนี้เป็นไปได้ด้วยดี วินวินทั้งคู่ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ